เพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้เด็กในช่วงแรกเกิดมีอาการหายใจครืดคราด เด็กในช่วงแรกเกิดนะคะ จะมีภาวะของหลอดลม หรือว่าระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่ะ ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกเจออากาศเย็นๆ หรือว่าเจออากาศภายนอก หรือว่าอากาศชื้นๆ ทำให้หลอดลมของลูกที่ยังไม่แข็งแรง เวลามีหายใจเข้าก็มีตีบแคบลง ก็ส่งผลทำให้เวลาลูกหายใจเข้านะคะ มีเสียงครืดคราด ยิ่งโดยเฉพาะอากาศช่วงเย็นๆ กลางคืนดึกๆ อาการหายใจครืดคราดของลูกนั้นน่ะ ยิ่งจะชัดเจน นั่นก็คือเกิดจากหลอดลมของลูกที่ยังอ่อนนิ่ม ยังไม่แข็งแรง ยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ตีบแคบลงนั่นเองค่ะ ถ้าลูกของเรากินนมได้นอนหลับได้ น้ำหนักขึ้นดี พัฒนาการดี ไม่ได้เจ็บป่วยอย่างอื่น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น พบได้บ่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเด็กช่วง สี่ เดือนแรกเกิดนั่นเองค่ะ